ยืนยันแล้วนะคะ ตัวร้ายในหนัง Superman ภาคล่าสุดก็คืออัลตร้าแมน
ใช่ครับ ชื่อนี้มานี่คือชัดเลย
บอกใบ้ถึง Multiverse ตั้งแต่เริ่มจักรวาล DC ใหม่เลยหรือเปล่า วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะจาก comic ช่วง New 52 ที่น่าจะเกี่ยวมาก
ครับผม ตัวตนของอัลตร้าแมนในเวอร์ชันนี้ซับซ้อนมากนะครับ คือเป็นด้านมืดของ Superman เลยจริง
ๆ มาจาก Earth 3 ใช่ไหมคะ โลกที่แบบกลับตาลปัตรหมดเลย
ๆ ใช่ครับฮีโร่เป็นวายร้าย วายร้ายเป็นฮีโร่ แล้วจุดเริ่มต้นของเขานี่ โหดกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ
ต่างจาก Superman ที่แบบถูกส่งมาเป็นความหวังอัลตร้าแมนนี่คือคาเอลจาก Earth 3 ที่พ่อแม่ชั่วร้ายส่งมาเพื่อล้างแค้น
ถูกต้องครับ แล้วก็ตกที่ Smallville เหมือนกัน แต่ครอบครัวเคนในโลกนี้ก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่
แล้วยังไงต่อคะ
สุดท้ายคาลเอลก็ดูดพลังจากยานตัวเองจนแกร่งพอ แล้วก็ฆ่าพ่อแม่บุญธรรมตอนอายุแค่ 7 ขวบเองครับ
ฮะ7 ขวบ โหดมาก แล้วก็เผาฟาร์มทิ้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เผาทิ้งเลยเป็นการลบภาพจำ Superman แบบสิ้นเชิงเลยนะ
โหดจริง ๆ ค่ะ จากนั้นก็ตั้งตัวเองเป็นอัลตร้าแมน
แล้วก็ยึดครองโลกก่อตั้ง Crime Syndicate
อ๋อ กลุ่ม Justice League เวอร์ชันตัวร้าย มีใครบ้างคะในทีม
ก็จะมี Superwoman ที่เหมือน Wonder Woman Hourman ก็คือ Batman Johnny Quick เป็น Flash อะไรแบบนี้ครับ แล้วความสัมพันธ์ในกลุ่มนี้ก็แบบว่าซับซ้อนบิดเบี้ยวไปหมดเลย
อย่างเรื่องสามเศร้าระหว่างเขากับซูเปอร์วูแมนแล้วก็อัลแมนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และโชคชะตาก็นำพาเขามาสู่จักรวาลหลักหรือ Earth 0 ที่เรารู้จักกัน
ใน Event Forever Evil ตอนที่ Earth 3 โดนทำลาย
ครับ โดน Anti-Monitor ทำลาย พวก Crime Syndicate ก็เลยต้องหนีตายมาที่ Earth 0 นี่แหละ
แล้วพอมาถึงก็สร้างเรื่องเลยสิคะ
โอ้โห มาถึงก็จัดการ Justice League ได้อย่างเร็วเลยครับ ที่น่าสนใจคือจุดอ่อนของ Ultraman เนี่ย
ค่ะ
กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ Superman แข็งแกร่ง คือ
ดวงอาทิตย์สีเหลือง
ใช่ครับ เขาถึงกับต้องผลักดวงจันทร์มาบังแดดไว้เลยนะ เพื่อรักษาพลัง
แต่พลังของเขากลับมาจากสิ่งที่ควรจะเป็นจุดอ่อน Superman คริปโตไนท์
ถูกต้องครับ ยิ่งเสพติด ยิ่งต้องการมันเพื่อเพิ่มพลัง เป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากๆในตัวละครนี้
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แล้วตอนที่ยึดครอง Earth ศูนย์เนี่ยอัลตร้าแมนก็โหดเต็มที่เลยนะ แต่สุดท้ายก็เกิดความขัดแย้งกันเองในกลุ่ม
แล้วก็มีทีมวายร้ายจาก Earth 0ที่นำโดย Lex Luthor มาสู้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Lex Luthor ที่ฉลาดมากฉวยโอกาสตอนอัลตร้าแมนอ่อนแอเพราะขาดคริปโตไนท์แล้วพอแสงอาทิตย์เหลืองกลับมา
ก็จัดการอัลตร้าแมนได้
แต่ไม่ฆ่า ไม่ฆ่าครับ เลือกจะทำให้อับอายแทนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอที่สุดก่อนจะโดนจับไป
โห แสบจริงๆ Lex Luthor เนี่ย แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังมีต่อในอีเวนต์ Darkseid War ตอนที่ Anti-Monitor บุก Earth 0 อีกรอบ Ultraman ถูกปล่อยตัวออกมาช่วยสู้
โห โดนปล่อยออกมาสู้กับคนที่ทำร้ายบ้านเกิดตัวเอง
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมนะ แต่พอรู้ว่า Anti-Monitor คือคนที่ทำลาย Earth 3 ทำลายคริปตันของเขา ความแค้นส่วนตัวมันแบบว่าผลักดันเต็มที่เลย
เข้าใจเลยค่ะ ความแค้นล้วนๆ
ครับ เขาทุ่มสุดตัวเลย อัดคริปโตไนท์เข้าร่าง แล้วก็พุ่งเข้าใส่แอนตี้มอนิเตอร์แบบบ้าคลั่งมาก เป็นการระบายความแค้นทั้งหมด
แล้วผลเป็นยังไงคะ
แต่สุดท้ายแอนตี้มอนิเตอร์ก็เหนือกว่าครับ ใช้พลังสลายร่างอัลตร้าแมนจนหมดสิ้นไปเลย ปิดฉากตัวละครนี้ใน New 52 ไปแบบ น่าเศร้าเหมือนกันนะ
โห ตายเพราะความแค้นจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอกลับมาที่หนังซูเปอร์แมนภาคล่าสุดเนี่ย ข้อมูลต่างๆ หรือแม้แต่teaser Peacemaker ซีซั่น2ที่มี Peacemaker 2 คน
ใช่ใช่ แล้ว Peacemaker ต้องไปรายงานตัวกับ Justice Society ไม่ใช่ Justice League เหมือนเดิม
มันยิ่งทำให้เชื่อเลยนะคะว่าเจมส์กันกำลังปูเรื่อง Multiverse จริง ๆ
ซึ่งพอเป็นแบบนี้ Ultraman จาก Earth 3 ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ คือตัวเลือกที่แบบว่าสมเหตุสมผลมาก
ไม่ใช่แค่โคลนหรือตัวร้ายธรรมดา แต่มีปูมหลังมีมิติ มีจุดแข็ง จุดอ่อนที่ตรงข้ามกับซูเปอร์แมนเลย
ถูกต้องครับ การเผชิญหน้าระหว่างซูเปอร์แมน สัญลักษณ์แห่งความหวังกับอัลตร้าแมนร่างเงาจากโลกคู่ขนานที่แบบอำมหิตสุด
คงเป็นอะไรที่น่าติดตามมากอย่างที่เขาบอกว่าเป็นตำนานและเหมือนบทกวีเลยนะคะ
ๆ ครับ การเลือกเปิดจักรวาล DC ใหม่ด้วยตัวร้ายระดับ Multiverse แบบนี้ ถือว่ากล้ามาก แล้วก็น่าสนใจมากว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป
จะ dark จะซับซ้อนตั้งแต่แรกเลยไหม หรือจะใช้เรื่องนี้ขับเน้นความเป็นฮีโร่ของซูเปอร์แมนให้ชัดขึ้นไปอีก
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ
คงต้องรอหาคำตอบในโรงภาพยนตร์นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกเรื่องราวของอัลตร้าแมนวายร้ายคู่ขนานของซูเปอร์แมนในวันนี้ค่ะ